ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ คนบ้านเดียวกันกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างเอริกเทนฮากแล้วก็โรบินฟานเพอร์ซี่ทั้งคู่ จริงๆมีเอเย่นต์ของเทนฮากด้วย ไปร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่ร้าน ไปกินไปคุยกันนานกว่า 4 ชั่วโมง หลายๆคนก็อาจจะได้เห็นฟานเพอร์ซี่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่เจ้าตัวนั้นมารับชมเกมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ก็ถูกสโมสรเชิญมารับชมเกมด้วย แล้วก็ล่าสุดฟานเพอร์ซี่นะครับ ไปปรากฏตัวที่ศูนย์ฝึกแคริงตันในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อจบหลักสูตรยูฟ่า Pro License ของ Dutch FA โดยทางแมนยูไนเต็ดได้เปิดต้อนรับ อดีตฮีโร่ key player คนสำคัญนำทีมสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 13 และก็เป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ให้เข้ามาดูงานการฝึกซ้อมต่างๆของทีมชุดใหญ่ รวมถึงการสัมภาษณ์กับทีมงานสตาฟโค้ชหลังบ้าน คือให้มาเรียนรู้แนวทางการบริหารนะครับ หลังบ้านทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ฟานเพอร์ซี่กำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย เพื่อผ่านคุณสมบัติ เป้าหมายของเขาคือการทำงานบริหารจัดการสำหรับคนที่จะผ่านหลักสูตรโปรของ Dutch FA แล้วก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้งานกับสโมสรต่างประเทศ ซึ่งทางแมนยูไนเต็ดเองนั้นก็ ให้โอกาสฟานเพอร์ซี่ ก็ขอให้ผ่านเร็วๆนะครับสำหรับโรบินฟานเพอร์ซี่ยินดีต้อนรับกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งตำนานแมนยูไนเต็ดที่แท้ทรู สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 7 เดือน 2 ปี 2567 ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีหลายๆคนสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยฟานเพอร์ซี่คือตำนานทีมไหนระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูนะครับ เจ้าตัวก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขารักแมนยูไนเต็ดนะ แล้วก็สำหรับมุมมองของแฟนบอลอาร์เซนอล บางส่วนนะครับ ใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าคนรอบข้างผมที่เป็นเด็กปืนเนี่ย บางคนเขาก็ไม่ได้โอเคกับฟานเพอร์ซี่ขนาดนั้น ก็น่าแหละเขาก็ไม่ค่อยโอเคกับฟานเพอร์ซี่นะ แล้วก็ฟานเพอร์ซี่นะครับก็ให้สัมภาษณ์บ่อยๆว่าเจ้าตัวนั้นรักช่วงเวลาตลอด 3 ปีที่มาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โรงละครแห่งความฝันมากๆ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนร้าน FS Autograph เพจขายของสะสมฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ 100% ทั้งแบบพร้อมส่งแล้วก็พรีออเดอร์ มีสินค้าหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นสินค้าลายเซ็นหุ่นจำลองรูปปั้นโมเดลรูปพร้อมกรอบเสื้อฟุตบอลและของที่ระลึกอีกมากมาย ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ จากประสบการณ์ทำงานด้านนี้มากกว่า 10 ปี ถ้ามาจาก ArmMear ไปสั่ง ช่วงนี้รับไปเลยส่วนลด 10%นะครับจำกัดสิทธิ์ใช้ได้คนละ 1 ครั้ง แล้วก็เฉพาะสินค้าที่พร้อมส่งนะสำหรับพรีออเดอร์ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะสินค้าที่พร้อมส่ง ผมไปทิ้งลิงก์เพจหน้าร้านไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสโมสรของเราก็ครบรอบเหตุการณ์ โศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่มิวนิก โดยป๋าเฟอร์กี้ เซอร์จิม เซอร์เดฟ แล้วก็แอนดี้เบรแฮม คนนี้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองแมนเชสเตอร์ ก็เดินทางมาร่วมพิธีรำลึกถึงเหตุการณ์ที่มิวนิก ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย ตัวแทนของทีมนะครับ อย่างเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนปัจจุบันบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมฝั่งชาย มาร์คสกินเนอร์คนนี้เป็นผู้จัดการทีมของทีมหญิงแล้วก็ เคที่ ที่เป็นกัปตันทีมหญิงก็เดินทางมาร่วมงานมากันที่ต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาจากการยืนยันของเจ้าตัวนั่นคือ เดวิดกิล อดีตบอร์ดบริหารนะครับ CEO มือทองคู่ใจของป๋าเฟอร์กี้ล่าสุดเจ้าตัวนั้นไปให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของริโอเฟอร์ดินานด์ เจ้าตัวพูดถึง3ดีลนักเตะที่ดีที่สุดของเขานะครับ ในตอนที่ทำงานเป็น CEO ให้กับสโมสร 3 การเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดผมคงต้องบอกว่ารูนี่นะ กับสิ่งที่เขาทำให้กับสโมสรมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ในขณะเดียวกันรองลงมาก็เป็นไมเคิลคาริกสำหรับสิ่งที่เขานำมาสู่ทีมทุกๆเรื่อง แล้วก็อันดับที่ 3 ผมคงต้องบอกว่า วิดิตกับเลฟ่าละกันให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นอันดับ 3 ร่วมกันเลย สรุปนะครับอันดับ 1 คือเวนรูนี่อันดับ 2 ไมเคิลคาริก อันดับที่ 3 ให้ 2 คนก็คือเนมันยาวิดิตกับปาทิสเอฟล่า ถ้าเราคิดถึงในแง่ของความสัมพันธ์กับสโมสรหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดคนนั้นก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซา ถ้าพูดถึงคิดถึงในแง่ความสำคัญกับสโมสรนะ หนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เลือกมาติด3อันดับแต่ว่าไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซา เรากำลังติดเรื่องของปัญหาในการหาตัวแทนปีเตอร์ชไมเคิลเราออกตามหาตัวแทนผู้รักษาประตู และสุดท้ายเราก็ได้เอ็ดวินมาร่วมทีมเขาก็เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ข่าวต่อไปนะครับมากันที่อันนี้เป็น gossip เจริมี่กอสนักข่าวของ Daily Star อ้างอิงนะครับแหล่งข้อมูลวงในนะไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนเหมือนกัน <laughs> แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าข่าวเนี่ยโยงมาเป็นระยะระยะแล้ว มีรายงานนะครับว่าสโมสรดังสโมสรหนึ่งในลีกซาอุดิอาระเบียน่าจะเป็นอัลนาเซอร์ ยื่นข้อเสนอมาเพื่อให้ราเฟลวารานพิจารณา พร้อมทุ่มเงินค่าจ้าง50ล้านปอนด์ต่อปีหรือมากกว่า1ล้านปอนด์ต่อวีคในการดึงตัววารานไปร่วมทัพช่วงซัมเมอร์โอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากนะท่านผู้ชม50ล้านปอนด์นี่ปกติเราต้องคิดถึง ค่าตัวนักเตะถูกไหมอันนี้เป็นค่าเหนื่อยต่อปีอ่ะ50ล้านปอนด์อ่ะ โดยทางลาเฟลวารานนะครับอนาคตตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะแยกทางกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ หลายที่สโมสรนะครับไม่ได้ปล่อยวารานออกไปในช่วงตลาดมกราที่ผ่านมา สุดท้ายวารานก็ได้อยู่กับทีมต่อนะครับไอ้ครั้นแมนยูจะใช้เรื่องของออปชั่นขยายสัญญาอะไรแบบเนี้ยก็ ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมยังมีความเป็นไปได้อยู่ แต่โอกาสไม่ได้สูงมากนะครับส่วนหนึ่งก็เนื่องจากอายุการใช้งานที่น้อย สภาพร่างกายของวารานที่ก็บาดเจ็บบ่อยๆนะครับ ในขณะที่ค่าเหนื่อยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ค่าเหนื่อยเนี่ยลาเฟลวารานรับในเรทค่อนข้างเยอะ ยิ่งเซอร์จิมมาบริหารด้วยเขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะใช้งานนะครับนักเตะที่อายุเยอะๆอีกอย่างหนึ่งคือค่าเหนื่อยแพงอยู่แล้วนะถ้าเรายึดจากรายงานที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นวิสัยทัศน์ของเขาที่แบบเขาต้องการที่จะทำทีมเพื่ออนาคตดังนั้นเลยมีความเป็นไปได้นะครับที่ลาเฟลวารานจะแยกทางกับแมนยูหลังจบฤดูกาลนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะย้ายไปอยู่สโมสรไหนต่อไปเดี๋ยวรอติดตามข่าวกันต่อนะครับผมมีความคืบหน้าเรื่องของเมสันกรีนวูดมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ล่าสุดลาลิก้าได้ทำการยื่นคำร้องเรียนไปที่ สหพันธ์ฟุตบอลสเปนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จูดเบลลิงแฮม อาจจะใช้คำพูด ที่ก็สบถนะฮะใส่เมสันกรีนวูดว่านักข่มขืน ในระหว่างเกมที่เกตาเฟ่พบกับเรอัลมาดริด ซึ่งหากพบว่าจูดเบลมีความผิดจริงเขาจะถูกแบนราวๆ10 เกมก็นอกจาก ยื่นร้องเรียนเรื่องจูดเบลกับกรีนวูดทางลาลิก้า ได้มีการยื่นร้องเรียนนะครับเรื่องที่วินิซิอุสจูเนียร์ ก็ถูกแฟนบอลในสนามนะครับตะโกน เหยียดนะผมไม่สามารถที่จะพูดได้นะฮะเดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะครับเดี๋ยวมันจะติดเหลืองเปล่าๆนะก็ วินิซิอุสก็เป็นเป้าในการโดนโจมตีโดนเหยียด อยู่แล้วนะเรื่องของเชื้อชาติแล้วก็นั่นแหละ แล้วน่าสงสารน่าเห็นใจนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าการตัดสินนะของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับออกมาครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะจูดเบลจะโดนแบนจริงๆหรือไม่ถึงแม้จะมีข่าวว่าทางฝั่งของเมสันกรีนวูดไม่อยากให้เรื่องราวเนี่ยมันบานปลายใหญ่โตนะเขาอยากให้มันจบในสนามนะครับไม่อยากให้ มันกลายเป็นไฟลามทุ่งอ่ะ เพราะว่าก็มีข่าวเหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ยินสิ่งที่จูดเบลพูด ในสนามเสียงมันดังไงเจ้าตัวก็ไม่ได้ยินแล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับโฟกัสกับในสนามอยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามข่าวกันต่อผมว่าน่าจะมีอัปเดตภายในสัปดาห์นี้แหละท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนะครับรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวเทียร์หนึ่งสายตรงสโมสรนี่มาจากเทเลกราฟ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำให้เด็กผีหลายๆคนแฮปปี้และก็มีความสุขในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับรายงานข่าวบอกว่าเซอร์จิมนั้นต้องการที่จะ ทำให้โอลด์แทฟฟอร์ดกลายเป็นเวมบลีย์แห่งภาคเหนือ เซอร์จิมเนี่ยมีความเชื่อว่าทางเหนือของประเทศอังกฤษควรที่จะมีสนามระดับโลก ที่มีความใกล้เคียงความจุ 90,000 ที่นั่ง เทียบเคียงกับสนามเวมบลีย์ได้ ต้องการที่จะให้โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเป็นเวมบลีย์แห่งภาคเหนือ โดยเซอร์จิมเตรียมเข้าพูดคุยหารือกับรัฐบาลอังกฤษ เพื่อขอทุนสนับสนุนในส่วนนี้ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเองก็มีการผลักดันโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชากรทั่วสหราชอาณาจักรอยู่แล้ว โดยการเทหุ้น 25% ของเซอร์จิม จะมีการอนุมัติรับรองนะครับ เร็วๆนี้คาดว่าเป็นเดือนนี้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีรายงานจากเดวิดออสตีนว่าการอนุมัติ ผ่านการตรวจสอบความโปร่งใส ที่มา ของเส้นทางการเงินนู่นนี่นั่นนะครับ ที่เขาตรวจสอบกันอยู่นะ จะได้รับการอนุมัติเร็วๆนี้ พร้อมกับเซอร์จิมนั้นจะนำเงินส่วนตัวอันนี้ควักเองนะครับ 237 ล้านปอนด์เพื่อมาลงทุน ทำการปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามมีข่าวว่าเซอร์จิมดูจะไม่ค่อยเห็นด้วย กับการย้ายสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดไปที่บริเวณอื่น และเชื่อว่าแฟนบอลท้องถิ่น และด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่นั่นด้วย น่าจะมีความสุขกับการสร้างสนามใหม่ บนพื้นที่ที่ใกล้ๆกับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดณปัจจุบัน หรือก็คือ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ว่าจะไปสร้างสนามใหม่บนพื้นที่ใกล้เคียง หรือว่า รอบๆนะใกล้ๆกัน โดยการปรับปรุงในส่วนนี้แล้วก็สร้างสนามใหม่น่าต้องใช้เวลายาวนานถึง 8 ปี และเป็นเรื่องที่กำลังอยู่ในที่ประชุม สโมสรมี 2 ไอเดีย 2 choice ตัวเลือก ที่ต้องทำการประเมินแล้วก็ตัดสินใจ choice ตัวเลือกที่ 1 คือการสร้างสนามใหม่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อย่างที่บอกไปนะกับสนามเดิม ก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ตัวเลข 1,500 ถึง 2,000 ล้านปอนด์ ไอเดียที่ 2 หรือว่า choice ตัวเลือกที่ 2 คือการปรับปรุงอัฒจันทร์ฝั่งใต้ ซึ่งก็จะใช้เงินนะครับ อย่างน้อยๆ800 ล้านปอนด์ อัฒจันทร์ฝั่งใต้ก็จะไปครอบกับทางรถไฟที่อยู่บริเวณด้านหลังไป แล้วก็เซอร์จิมนะครับ รวมถึงกลุ่มทุนอินีออสล่าสุดได้เข้าพูดคุยกับแอนดี้เบลอแฮมเทศมนตรีแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่ก็เดินทางมาร่วมพิธีการรำลึกถึงเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่มิวนิกล่าสุดด้วยนะครับ ได้เข้าพูดคุยกันเพื่อ หาทางออกเกี่ยวกับอนาคตของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนนี้ก็มีกระแสเสียงแฟนบอลในโลกโซเชียลนะครับ แตกออกเป็น 2 ฝั่ง แต่ว่าเป็นการถกพูดคุยกันที่ สันติไม่ได้มีการด่าทอกันจนเกิดดราม่าพอทุกคนนะครับที่เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเห็นตรงกันว่า ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตามเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์สูงสุดกับสโมสรนะครับยังดีกว่าไม่ได้คิดที่จะทำหารอะไรเลย อันนี้ มีแนวทางมีวิสัยทัศน์มีแผนงานที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นรูปธรรมว่า จะทำนะแล้วก็มีการไปติดต่อมีเรื่องของสื่อที่ก็เป็นข่าวออกมาถึงแม้จะเป็นในเชิง PR ก็ตามทีนี้ก็กลับไปเรื่องเดิมนะครับมีกระแสเสียงแฟนบอลในโลกโซเชียล แตกออกเป็น2ส่วน2ฝั่งนะแต่ก็คุยกันด้วยสันตินะครับบางส่วนก็มองว่าเฮ้ยเราสร้างสนามใหม่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงก็จะใช้เงินประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ล้านปอนด์บางส่วนก็มองว่าเฮ้ยเรา renovate ดีกว่าปรับปรุงอัฒจันทร์ฝั่งใต้เอาก็จะใช้เงินนะครับอย่างน้อยๆนะ800 ล้านปอนด์ ทุกคนคิดว่า choice ตัวเลือกที่1หรือว่า choice ตัวเลือกที่2อะไรดีกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้าเกิดถามความเห็นผมนะผมมองว่า renovate อาจจะ ใช้งบประมาณเนี่ย บานปลายมากกว่า800 ล้านปอนด์ไหม คือเคยไปอ่านมานะครับ เขามีการวิเคราะห์กันว่า ในส่วนอัฒจันทร์ที่ติดกับฝั่งของรถไฟอ่ะมันต้องใช้เทคโนโลยีที่แบบสิ้นเปลืองงบประมาณมากอ่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติแมนยูไนเต็ดทำการ renovate ก็ต้องไปเช่าสนามนะครับเป็นระยะเวลาตามดำเนินการที่คุณได้มีการปรับปรุง renovate อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราจะไปหาสนามเช่าชั่วคราวที่ต้องการความจุใกล้เคียงกับโอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะความจุ 70,000 ไปปลายเนี่ยเราจะไปหาสนามเช่าชั่วคราวได้ที่ไหนครับท่านผู้ชม และระหว่างที่เราสร้างสนามใหม่เราก็ลงเล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันเนี่ย รอให้สนามใหม่เสร็จแล้วค่อยย้ายไปเตะ ส่วนสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันคุณก็ไม่ต้องไปทุบ ก็ปล่อยแบบนั้นแหละแต่อาจจะลดเรื่องของสเกลให้มัน down ลงหรือว่า ให้ ทีม academy หรือว่าทีมหญิง มาใช้งาน เป็นสนามเหย้าไป อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมันมีเรื่องของทางออกที่ผมรู้สึกว่า เพื่อให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดอะและนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ก็เป็นแฟนบอลปกติธรรมดาตาดำๆนะฮะทั่วไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเซอร์จิมนะครับกลุ่มทุนอินีออสนะบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดจะทำการตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็สุดท้ายนะครับเซอร์จิมจะเข้ามาดูแลโปรเจกต์ด้านฟุตบอล ในฐานะผู้ถือหุ้น 25% แต่ก็มีข้อตกลงซึ่งตระกูลเกลเซอร์ก็ยินยอมที่จะให้เซอร์จิมแล้วก็กลุ่มทุนอีนีออสสามารถนำไอเดีย สามารถจัดการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ในเชิงพาณิชย์หรือว่าธุรกิจได้ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่า สโมสรของเราจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝาก กระทืบปุ่มไลค์รัวๆนะฮะฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ